ไอยราแพลนเน็ตธุรกิจขายตรงที่รวบรวมสุดยอดของนวัตกรรมที่เป็นหัวใจหลักของธุรกิจไว้ในหนึ่งเดียวด้วยศักยภาพของผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมอาหารเสริมสารสกัดจากงาดำและธัญพืชสกัดด้วยเทคโนโลยีระดับชีวโมเลกุล สิทธิบัตรสิทธิทั่วโลกโดยรองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ ศักยภาพเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ iSmart ปฏิบัติการออฟไลน์และออนไลน์ 100% สนับสนุนการทำงานของนักธุรกิจอิสระในโลกยุค 4G พัฒนาระบบโดยคุณกิตติศักดิ์บุญราศี ศักยภาพแผนการปันผลตอบแทน Trinary classic ที่ทันสมัยปิดจุดอ่อนของแผนการปันผลตอบแทนทุกๆแผน ทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จได้ง่ายจ่ายผลตอบแทนสูงสุดอย่างเป็นธรรม พัฒนาแผนโดยคุณกัมปนาทบุญราศี ศักยภาพระบบฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพนักธุรกิจอิสระสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างมีมาตรฐานโดยสถาบันพัฒนาศักยภาพไอยราแพลนเน็ตบริหารงานโดย อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ เราพร้อมที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จแล้วคุณล่ะพร้อมจะก้าวไปกับเราแล้วหรือยัง ไอยราแพลนเน็ต